Love นะครับ โอเค และในฐานะที่ทุกคนนะครับ love Playground มา ยี่สิบ ปีนะครับ เราจะมีช่วงนี้ครับพี่เก้ง ช่วงนี้คือช่วงอะไรครับ
เรียกว่า Playground ตามคำขอนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยวงเราผ่านมานานหลายอัลบั้มแล้วก็มีหลายร้อยเพลงเลยนะครับเราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่เราไปดังเนี่ยมันไปตกอยู่หย่อมไหนบ้างนะฮะ แล้วก็
ที่ตอนนี้ค็อกเทลเขามีนะ เพลงคอนเสิร์ตข้อสอบก็คือให้ทุกเอ่อให้เพื่อนแฟนๆเลือกเพลงกันมา
อ่าใช่ ทุกคน
วันนี้เราก็จะลอกข้อสอบค็อกเทลอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
โดยการ
แต่เราไม่ต้องเขียนข้อสอบเลยครับแค่ทุกคนสอบปากเปล่าตะโกนขึ้นมากับพวกเราเลยก็ได้ครับช่วงต่อไปเป็นช่วงที่ใครอยากฟังเพลงไหนของ Playground ตะโกนขึ้นมาเลยครับเราเราจะเล่นลงไปเลยครับ มุมนะครับ อะไรนะครับ เมลอนนะฮะโอ้ย
เอาเมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย
ขอโทษไม่ใช่เพลงเราไม่ใช่เพลงเรา
เอาเหรอ
โอ้นั่นเต้นไปครึ่งเพลงแล้วฮะ
โอ้
มีมุมนะครับมีอะไรไหมครับ ไร้สาระโอ้โหนี่ชื่อเพลงหรือว่าหน้าผมครับเนี่ย
เขาน่าจะด่าพี่นะครับ
อ๋อชื่อเพลงชื่อเพลงอันไหนครับ
อีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้งนะครั้บเย้
อีกครั้งครั้งนี้ครับโอ ยขอบคุณมากครับวันนี้
อยากเล่นให้ฟังทุกเพลงเลยอ่ะ
อ่ามีอีกไหมครับ
ทางนั้นทางนั้นนะ กังฟูนะครับอ่าอุ้ย
กังฟู เฮ้ยมันก็เข้ากับอาชีพเหมือนกันนะเออนะ
แรนะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะ
กังฟูเข้ากับ hunter กับสปอร์ตเออเข้า
กับแร อ่า ดีนะดีนะ
มีอีกไหมครับมีไหมครับ ปล่อยวางใช่ไหมครับ
เอาเล่นไปแล้วนะครับ
ครับผม อาจจะมาไม่ทันก็เล่นเพลงแรกเอออาจจะไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคุณค่าครับโอเค
อ๋อช่วงแรกช่วงแรก
เราจะปล่อยหน้าที่นี้ให้กับคนที่พูดน้อยที่สุดในวันนี้ครับ
พี่ตุลครับเลือกเพลงมาเลยครับ
เดี๋ยวผมจะไล่จากช้าไปเร็วแล้วกัน
อ่า
ให้ทุกคนได้อิ่มเอมใจในวันนี้แน่นอนเริ่มต้นด้วยกังฟูก่อน
ได้เลยครับ
แม่บ้าบอที่สุด
เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่ <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับ แล้วก็พี่ตุลขึ้นมาเมื่อกี้นะครับแทบจำเมโลดี้เพลงเดิมไม่ได้เลยนะครับ ผมจะขึ้นถูกไหมครับ เพลงนี้สำหรับคนที่ เวลารักใคร รักจริงนะครับ และก็ไม่เกี่ยงงอนที่จะรอคอยเขานะครับใครรักการรอบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ และหวังว่าเขาจะไม่มองการรอคอยของเราเป็นเรื่องไร้สาระนะครับ ที่ผมพูดถ่วงอย่างนี้เพราะว่าผมจำเนื้อไม่ได้นะครับ
ไม่เป็นไรจริงๆครับ
ไม่เป็นไรจริงๆถ้าเธอยังไม่พร้อมไม่พร้อมรับความรู้สึกของฉันตอนนี้ก็เข้าใจเธอดี ว่าเรื่องแบบนี้ เราต่างก็มีเหตุผลส่วนตัวใช่ไหม แต่ฉันยืนยันจะคอยต่อไป ในเมื่อความรักของฉันยังคงหมุนรอบเธอทุกวินาทีแบบนี้จะให้ฉันทำอย่างไร ฉันรู้ว่ามันอาจฟังดูไม่มีเหตุผลที่ฉันยังรักแต่ฟังให้เรารักกันและเธอเรื่องของฉันคนนี้ว่ารบกวนใจ แต่โปรดคิดว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระเรื่องหนึ่งดีไหม เย้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่ชอบเพลง
ขอบคุณนะครับที่ขอเพลงเข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่นึกเพลงนี้ได้อยู่นะครับ
อ่ะ
<laughs> อะไรดีกังฟูไหม?